สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเก็บหอยเชอรี่สีทองนะจ้ะ ที่เลี้ยงไว้ จะเก็บไว้ต้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมื้อแลงนี้จ้ะ ก็มีเพื่อนๆถามมาเนาะจ้าว่า หอยเชอรี่สีทองนี่ขายบ่ ก็อยากขายอยู่จ้า แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่หลายเนาะจ้า มันมีบ่หลาย ถ้าเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็พอได้อยู่ แต่ถ้าซื้อเป็นโลนี่ก็บ่พอแล้วจ้ะ เพราะว่าเลี้ยงไว้แต่พอกินนะจ้ะ มื้อเช้าเปลี่ยนน้ำไปอะนะจ้า น้ำก็เลยใสๆแหน่ ที่จริงอะ ถ้าเราบ่ปล่อยให้น้ำมันขุ่นเนาะจ้ะ หน่วยมันจะงามใสงามขนาดเลยจ้ะ แต่นี่บ่ค่อยมีเวลาได้ปล่อยน้ำนะจ้ะ มันก็เลยออกสีสนิม พอล้างบ่อเรียบร้อยแล้วก็เอาอาหารลงให้กินจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งที่ปลูกไว้ในบ้านนี่ล่ะจ้ะ มาไว้ให้กิน ใส่เกลือกับพริกแห้งแช่ไว้ มื้อแลงยังจะได้มาต้มจ้ะ ให้เขาคายอันเมือกกับขี้ดินที่อยู่ในโตเขาออกมานะจ้ะ เก็บตะไคร้กับใบมะกรูดไว้ถ้าใส่ต้มหอยพร้อมจ้า เพื่อดับคาว ยามมื้อแลงมาก็ได้เฮ็ดเลย เพราะว่ากลับมาจากขายของก็ประมาณทุ่มกว่าๆ มันก็จะมืดอะนะจ้ะ เคยมีคนถามมาว่าเลี้ยงแล้วกล้ากินอยู่บ่ ก็กินได้คือเก่าจ้า เพราะว่าเราเลี้ยงไว้ถ้ากินอยู่แล้วอะนะจ้า บ่คิดมากเอาเนาะ